มาจะว่าจะจับกล้องได้คนบางเบิ่มมาเหมือนกัน ครับผม สวัสดีทุกคนที่กำลังเบิ่งไลฟ์สดผมอยู่ตอนนี้ครับผม ก็สิหาลางคนเข้ามาเบิ่งทีหลังก็สวัสดีพร้อมกันคือเก่าแล้วครับ สวัสดีช่องทักษ์อินดี้ครับผม คิดบ่ออกครับว่าสิเฮ็ดคลิปหยังครับ เพราะว่ามันค่ำ ถึงมันเป็นวันศีล บ่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตปานใดครับ เพราะว่าแล่นเอาของฝากไปให้ผู้เฒ่า เสื้อแขนยาว ให้พ่อ ให้ปู่ ให้ย่า ให้อาว ให้อา เอาซื้อหมากซื้อพลูไปให้ผู้เฒ่า แล้วก็ไปหาพระ ไปวัดไปวาครับผม ค่ำพอดี ก็เลยเอาหมูกระทะครับ ฉลองปีใหม่ย้อนหลังครับ เพราะว่าปีใหม่ทักษ์อินดี้บ่ได้กินนำ คือกักตัวครับผม มากินนำหมู่บ่ได้ ก็สิเป็นของขวัญน้องเนยครับผม กับอีแม่ จักอิหยังบ่อยู่ข้างในครับผม ก็คือเป็นของขวัญของผมครับ ไปซื้อมา แล้วก็บ่รู้ว่าอิหยังอยู่ข้างในครับ ผู้ใดฮู้ตอบถูก ผู้ใดทายถูก อีก 2 เดือน เดี๋ยวผมเฮ็ดเสื้อส่งไปให้ครับผม ผู้ใดทายถูก ผมสิจำไว้เลยว่าผู้ใดทายถูกเนาะ ว่าอิหยังอยู่ข้างใน โอ้ ว่าแต่อันไลฟ์สดเสียงรถมาเลย สวัสดีปีใหม่ไปในตัวครับผม สวัสดีปีใหม่ ห่าลางคนก็กลับจากบ้านปีใหม่ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วครับ กล้องหน้าทักษ์อินดี้มันเสียครับ เดี๋ยวเบิ่งของขวัญในกล่องมาเริ่มเทิ่มเลย แซ่บบ่แม่ กินไปนำเลย จับเอาดีกว่าเว้ย มันจังสิ เอาแบบเท่ๆ จักหน่อย เดี๋ยวห่าลางคนอยากได้ยิน อยากเห็นว่ามันเสียงรถอิหยัง กับฉลองซื้อรถใหม่ครับผม มือสอง ไปในตัว
ตอน
ใส่ตอนเลย มันจะเอิ้นชิ้นเหรอ ภาษา น้องๆ ฟังบ่เปล่าบอกเลย
ชิ้นสองตอนตัวนี้น้องฟัง
โอ้ บ่มีผู้ใดอั่น
ชิ้นหลาย
คีบให้กินเลยตัวนี้ คีบกินเองครับ ร้านใดเนี่ยนี่ คำภูบ่ ร้านใหม่อันที่บ้านบ่ อยู่ทางเขาบ้านปะม่วงบ่
แม่น
จักบาทนี่
180
ชอบ แซ่บๆ จ้าน้องทักนะทุกคน และทุกๆ คนจ้าครับผม แซ่บๆ จ้า บ่ได้ลงคลิปติดต่อกัน ถึงมันไปไสบ่ได้ก็ถ่ายคลิปบ่ได้ ไปถ่ายได้นะครับ ถืกกักตัวแล้วก็ หาลางคนว่าผมติดคุกว่าซั่น เพิ่นว่า <laughs> โอ้โห แน่นอนอีหลีว่ะ สัญญาณซับเนาะ อยากให้คลิปดีๆ มีแต่คลิปดีๆ ลง หาลางเทื่อคลิปมันก็บ่เป็นตาเบิ่ง พิจารณาแล้วบ่ผ่านก็บ่ได้เอาลงครับผม หาลางเทื่อก็ถ่าย ถ่ายแล้วบ่เป็นชาติก็บ่ได้เอาลงครับ ยังไงแม่ เดินทางกลับบ้านกันเบิดทุกคนละเนาะครับผม คิดว่า ปีใหม่เสียดายครับ บ่ได้ไปเล่นนำหมู่แล้วก็ ออกมาฮอดบ้านเงียบกิ๊บ แซ่บบ่น้องฟาง น้องฟางบอกเลขงวดสิมาแหน่เร็ว <laughs> เร็ว โอ้ น้องฟางใกล้เป็นสาวล่ะ <laughs> เผลอคราวเดียว บอกวันใดหัวใจสิหัดเว้าครับน้องฟาง แต่ว่าหมู่เขาเป็นสาวเบิดแล้ว อู้ แต่ว่าแซ่บเนาะ เดี๋ยวคนเบิ่งหลายอีกจักหน่อยครับผม กินใกล้สิเครื่องอิ่มเดี๋ยวสิเปิดนะครับ ของฝาก ของฝากเป็นของทักษ์ อินดี้ ซื้อให้น้องเนยครับผม อยากได้ แต่ว่าผมบ่รู้ว่าอิหยังอยู่ข้างในนะครับ นี่ผมบอกอีหลี ผมซื้อนะ มาราคาใส่ 300 บาท บ่รู้อีหลีว่าอิหยังอยู่ข้างใน อาจสิเป็นตุ๊กตาหรือเปล่าก็บ่ฮู้ ก็แนวอื่นก็ได้หลายแล้วครับ ของแม่ก็สิได้หยังนะ ได้ครีมแน่เนาะแม่เนาะ งบหน่อยเนาะปีนี้ <laughs> ได้ครีมแล้วก็เสื้อแขนยาว พ่อก็ได้เสื้อแขนยาวกับเงินนิดหน่อยๆ ได้เสื้อแขนยาว ได้หมวก ได้ปู่ย่าตายาย ได้เสื้อ ได้หมาก ได้พลูเบิดทุกคนล่ะครับ ไปเลาะเอาของไปแจกวัดเซ็นตะควาดก็เบิดมื้อผู้ละเล็กละน้อย จนค่ำ ก็คือที่บอกมาความจริงล้วนๆครับ อาจสิสร้างภาพก็ ไผสิบอกความจริงก็ว่าได้ครับ แต่ว่าผมเฮ็ดอีหลีครับ ไปนั่งคุยนำพระเครื่องมื้อ คุยนำปู่นำย่าอยู่เบิดมื้อ ซื้อของไปฝากลาว ว้า
เอากินน้องให้น้องมากิน
ก็อาหารอาจสิธรรมดาครับผม แต่ว่ามันก็อาจสิสำหรับผมมันก็อาจสิพิเศษครับผม หาลางคนก็หมูกระทะ แต่ว่าก็ทักทายสำหรับคนที่แบบว่าง เขาเบิ่ง FC อีหลีเนาะครับเนาะ ก็ผู้ใดบ่มักห่าลางเทื่อก็บ่ด่ากันครับผม บ่มักก็บ่เบิ่ง เพราะว่าผมก็บางทีห่าลางคนก็คือจั่งแบบเจาะจงที่จะมาทำร้ายอย่างเดียว ผมก็บ่ฮู้คือกัน เฮ็ดอิหยังไปก็นำด่า สุดท้ายผมก็ต้องบล็อก ผมก็บ่อยากบล็อกหรอกครับ ห่าลางเทื่อคร้านบล็อก ห่าลางเทื่อแรงๆดีมันก็บล็อก สวัสดีจ้าครอบครัว
เอ้า หมูมันก็เบิดเลย
เอาพอกินอยู่บ่ล่ะบัดนี้ ว่าบ่อิ่มกันเด้อเว้ย
อ๋อ ยังหลายอยู่เนาะ
ซื้อจักโล
โลเดียว
โอ้ย เนื้ออิ่มผู้เดียวก็โลนึงแล้ว กล้องหน้ามันแตกครับ ไปกลนมันเนี่ยครับ ไปเก็บมันเนี่ยแหละ โทรศัพท์ตกใส่ทางหินเหี่ยแตก เลือกเป็นภาพม่วงๆ ก่อน สวัสดีทุกคนที่กำลังเบิ่งอยู่ผม เดี๋ยวแพนเป็นกล้องหน้าดีกว่า ดีใจครับผมมีคนเบิ่ง ครับมีคนให้หัวใจขอบคุณมากครับผม กินเยอะๆน้องฟางใจตัวเร็วๆ
กินเยอะอยู่แล้วเพิ่น
ฟังบ่กินเสร็จแล้ว
ดังคือแดงผู้เพิ่น
คือว่าซื้อ2 โลป่ะ เนื้อกินผู้เดียวกันโลนึงเลยนะ
ซื้อหมูมาเพิ่มอีกอยู่ 100
โอ้ โอเคสนะเอาพักเลย
เหลือซ้ำ
เนี่ย งบ โอ้ไปหาปูมันจะรีตวนเรา แล้วบ่มีผู้ใดไปหาแต่มื้ออื่นจะวิทยุไปให้เราอยู่ บอกกับเราไว้ จะสิว่าในน้อง เจ้าของก็นี่ FC สกล ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณ ที่ยังติดตามอยู่ผู้ใดเนาะ FC สกล ว่า FC ดอกครับผมอยากอายห้างเที่ย <laughs> เราติดตามอยู่เด้อบางทีผมก็ดีใจแล้วครับห้างเที่ยห้างคนก็อาจสิมีคนมามันใส่ผม ว่าอิหยังเนาะ FC จริงๆห้างเที่ยเขาเจ้า เบิ่งอาจสิเบิ่งง่ายว่าเฮ้ยผู้ใดเฮ็ดก็ได้ครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผมเฮ็ด YouTube นี่สิว่าง่ายก็ได้สิว่ายากก็ได้ผม แต่ว่า คันเราเอาแนวดีๆลง ก็สิมีคนเบิ่งคันเราเอาแนวบ่ดีลงก็บ่มีคนเบิ่งครับบอกง่ายๆอันใดก็อย่าที่บ่มีสาระ ผมก็เลยบางทีผมก็คัดกรองคลิปตลอดก็เลยบ่ค่อยมีคลิปลงตลอดเพราะว่ามันบ่แม่นมีคืออย่างช่องใหญ่เขาเจ้าช่องใหญ่เขาเจ้าที่แบบว่ามีคลิปดีๆห่าลางคนเอาผมไปเปรียบเทียบเพราะว่าเปรียบเทียบใส่กันบ่ได้ครับเพราะว่า เขา ช่องใหญ่ YouTube แบบเขาเฮ็ดมาตรฐานนี่เขาบ่ได้ถ่ายเขา ช่องใหญ่ YouTube แบบเขาเฮ็ดมาตรฐานนี่เขาบ่ได้ถ่ายเองคือผมบ่ได้จับเองแล้วก็ ต้นทุนเขาสูงครับ บอกตรงๆ เขาฮอดบ่ได้ตัดคลิป ฟังกินเสียมนะเราบ่เว้าถึงกว่า
คือบ่แม่
แต่บอกเอาไว้กินเส้นเนี่ย ป้ามที่นั่น เพิ่งกวนกัน
นั่น
แม่เปิด
น้ำมันเบิดแล้ว
ปีใหม่บ่ได้อิหยังครับผมบ่ได้พิเศษอิหยังก็ผมก็จัดให้จักหน่อย เอาตรงๆกับหัวจะมีเงินนะครับหัวจะไปได้ไปเอาเงิน YouTube ได้เงิน 4,000 กว่าบาทนะครับผม เอาตรงๆเนาะปีใหม่บ่มีเงินนะครับเอาตรงๆเทิงกักตัวก็เลยบ่ได้หยังมากมายครับผม โอ้ สู้เด้อคือกันครับผมทุกคนสู้ทุกคนครับ
ตอน
ขอบคุณหลายๆครับผม สู้คือกันครับ เก็บเงินได้ ได้ไวได้กลับมาอยู่บ้านคือจั่งผม ได้ไวผมบ่เก็บแล้ว ผมคิดว่าผมไปเฮ็ดงานน่ะ หันผมสิเก็บเงินจักก้อนหนึ่งจั่งสิลงมาบ้านน่ะ ผมว่าเฒ่าคาหั้นครับ เพราะว่ามันต้องกินต้องใช้ซุมื้อนี้ เศรษฐกิจซุมื้อนี้แฮ่งแล้วเลย เพราะว่าผมมีอาผมไปเฮ็ดงานตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยครับ ลุงคือกัน กะมีแต่ว่าเก็บเงินจักก้อนหนึ่ง จั่งเว้าจั่งซี้ แล้วก็ใช้หนี้ ใช้หนี้ให้มันเบิดก่อนอีก 2-3 ปี ผ่านมา 5 ปี หนี้หลายกว่าเก่า <laughs> มันสิไปเบิดได้จั่งใด สิได้เมียอยู่บ้านบ่เนาะ <laughs> อันว่าตัดสินใจลงมาครับผม ผมหลาบแล้ว ว่าพื้นผมบ่ไปไสแล้ว หา แม่นบ่มีหยังก็หาก้นหมอกก้นมันอยู่บ้านดีกว่า หาปูหาปลาครับ แต่วันนี้คือว่าปลาบ่ ตางเอา ตางเอาเอง 10 นาทีแล้ว เปิดน้อง
แม่เติมหลายแม่
เอาอยู่บ่นี่
เอา
คือว่าจะได้ เอา เบิ่งดูหยังอยู่ข้างในรุ่นครับผม ของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัวครับผม ผมเป็นคนซื้อนะครับ บ่ได้แพงดอก แต่ว่าก็ให้มันพิเศษจักหน่อย
วันเกิดแม่ วันเกิดหลักคล้ายๆกันเนาะ
ไว้ไป
ห่างกันจักมื้อวะ
ว่าน้องอยากได้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่พุ้น แต่ว่าบ่ฮู้ฮอดว่าอีหยังอยู่ใน แต่เขาขาย 300
อ๋อ นี่ล่ะก็เอาแนวปาดเอาเลย
ผมก็เลยไปซื้อไว้ให้ ที่ว่าเปิดมาฮอดมีแต่โฟมกับฮอนน่ะ <laughs> ผมบ่ฮู้อีหลีครับว่าอีหยังอยู่ข้างในจั่งซี้ มันก็สิจั่งซี้รุ่น มันคุ้มราคา 300 บ่บุดิ <laughs> เบิ่งดู แถมแถม แล้วเรียกว่าเปิดออกเงินล้านหนึ่ง
อุ้ย ว่าซั่น ฟังหัวขวนเลย
มาเลยเหรอเนี่ย เนี่ยซอยเบิดแล้วบ่ โอ้ เออ น้องวันซอยเบิดแล้ว มา แม่นหยังเนาะ ดีใจ ดีใจอยู่บ่ได้ของขวัญ บ่หยังกัน บ่ไอ้นี่จักน้ำมาเฮ็ดให้อ้ายดีใจเด้ มันคงแบบเฉยๆ นะครับ ด้วยพัดลมครับผม เพิ่นแต่กล่องพัดลม
คือว่าซั่น
กล่องพัดลม กล่องพัดลม
แกะยาก มันจะติดลาย
เออ ดูครับ คนไม่ทำอะไรเลย คือคนไม่หายใจครับ แม่นครับผม หาลางเทื่อเขาเจ้าก็ว่างหลาย หาลางเทื่อ ผมบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ คนด่าผมบ่บล็อก ก็หาลางเทื่อก็ เอาว่าก็จัดไป ผู้ใดอิหยังก็อย่า อยู่กับตัวเฮาอยู่แล้ว เฮาฮู้ หาลางเทื่อฮู้จักกว่าเฮาก็มีคน หาลางคน
เย้
โอ้ ตัวละ 300
อุ๊ย ยัง
ตายบ่แม่นเงินอยู่ข้างในบ่
อาจจะเป็นผ้าห่มจ้ะ
โอ้ย อย่าไปแกะเด้อ ผ้าห่ม
แม่นๆ ผ้าห่ม
เฮ้ย โอ้โห มีอีกชั้นหนึ่ง ไอ้ยะ เอาเบิ่งดู
เอา
โอ้ ได้กล่องพัดลมบานพัดลม
ไหนวะ
อ๋อ คนเห็นเบิดผ้าห่มเหลือง
แม่น มีส่ำนี้ล่ะ ผ้าห่ม
โอ้ย
เป็นหมอน
จ้ะ
ซื้อเนื้อย่างผมอีกสัก 2 โลยังสิดีเลย เอาหยอกก็ซื้อผมด้วยกัน เอาไปโรงเรียนนำเนย
ผู้ที่เขาค่าย
เออ เขาค่ายลูกเสือบ่ เรียนไหน
บ่ได้ไปซ้ำ บ่ฮู้ เรียนบ่มีกำหนด โควิดจ้ะ
เรียนบ่มีกำหนด
ตอนแรกว่าสิไปแล้ว แต่ว่าเรียน
อู้ จังซี่ดอก
เอาผักใส่มาสิ
เอาพอดีหอมปากหอมคอครับผม คนมาเบิ่งทีหลัง หาลางเทื่อมาบ่ทันไลฟ์สด ผมขอโทษหลายๆ แล้วก็บ่อยากไลฟ์ดน ไลฟ์ดนไปจั่งซี้มันก็บ่เป็นตาเบิ่ง มันจำเจ มันน่าเบื่อ เอาพอแบบว่า แบบว่าคนบ่ลืม ยังคิดพ้อว่าผมเฮ็ดยูทูบต่ออยู่จั่งซี้ก็ดีใจแล้วครับ ถ้าลางคนก็จอบถ้าด่าอยู่ก็มี หลังจากไลฟ์สดนี่ก็เชิญครับ จัดเต็ม <laughs> เฮ็ดหยังก็ด่าเบิดเลย จัดเต็มครับ จัดเต็มไปเลย เป็นความสุขกะ ผมซอยได้กะด่าผมมาเต็มที่ครับผม เจ้าฟังว่ามื้อนี้ก็สิแบบ สบายใจจักหน่อย เพราะว่าได้ไปหาปู่หาย่า ซื้อหมากซื้อพลูไปให้เพิ่น ซื้อเสื้อกันยาวไปให้พ่อให้ ก็มีความสบายใจจักหน่อยครับผมมื้อนี้ ไปหาพระ ไปหาเจ้า ไปหาครูบาอาจารย์ คลิปทักทายกินเนื้อย่างจักหน่อยครับผม หาแนวมาเฮ็ดคลิปบ่ทัน เทิงไก่กับปลาข่อ แม่ก็ว่าเอาปลาข่อมาเฮ็ด ผมก็เลยว่ามันเป็นวันศีล ก็บ่ได้ บ่แม่นเพราะพระดอกครับ แต่ว่าหั้นบ่จำเป็นจั่งซี้ เฮาก็มีสิทธิ์เลือก เฮาก็กินเนื้อย่างก่อน มื้ออื่นจั่งฆ่ามันดีกว่า ฆ่าวันพระมันก็หากินบ่หมานครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปอีหลี บ่แม่นไลฟ์สดครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งรุ่น แล้วก็มาเบิ่งตั้งแต่ทีแรก บ่ทันออก ห่าลางคนออกไปแล้ว เบิ่งทีหลังก็ขอบคุณคือเก่าผม ส่งท้ายด้วยคำนี้ ผู้เฮียงใดจังดีนะ <coughs> บรรยากาศแซ่บๆ บรรยากาศดีๆ เย็นหนาวมากเลยครับ อยู่บ้านจักองศาเนี่ย
ผมรู้จัก บ่ได้ฟังข่าว
บ่แม่นหยังดอก ผมก็สิไปซื้อเนื้อหมูมาเพิ่มครับ น้องเนยกินเบิดแล้ว บ๊ายบายครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ผู้ใดหวังดีกับผม มาอิหยังทุกอย่างเข้าให้พรก็ขอให้คืนสามเท่าครับผม บ่ว่าพันเท่าคือหยังคนอื่นดอก มันสิบ่เป็น มันสิบ่ได้ เอาสามเท่าก็พอ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ได้กลับมาอยู่บ้านไวๆ เก็บเงินได้เร็วๆ ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย